พี่น้องเห็นบ่ มันยาว ใบมันยาวแล้วมันก็จะออกเหี่ยวๆแหน่จักหน่อย <laughs> ฝนก็ตกอยู่ดอก แต่ว่าหั้นเหี่ยว เดี๋ยวสิตัดมันนะ จักสิเฮ็ดได้สวยงามคือจั่งจ้างเพิ่นมาเฮ็ดบ่บุ แต่ว่าก็สิลองเฮ็ดลองเบิ่งค่ะ หวัดดีค่ะพี่น้อง หวัดดีค่ะ เห็นต้นไม้เนี่ย อยู่หน้าบ้านเนี่ยมันยาวๆ ก็เลยว่าสิตัด แล้วก็เบิ่งดูดีจักหน่อย ให้มันงามตาจักหน่อยหั้นล่ะพี่น้อง มาแต่เหิง ย่าบ่เห็น เดี๋ยวเนาะ บาดนี้เนาะ งานนี่เนาะ บ่เข้าท่า บ่เข้าท่า เฮ็ดบ่เป็น พอได้เหื่อพี่น้อง ออกกำลังกาย เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่งามดอก แต่ว่าพอได้เหื่อจักหน่อย พอส่ำออกกำลังกายนี่ล่ะ เป็นอันว่าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้า กดซับสไครบ์ให้นำแน่ กดกระดิ่งให้พร้อมเด้อจ้า